อ้วนอ้วนออกมากเลยอ่ะ อ้วนออกมากมันก็หักว่าอะไรอ่ะก็อ้วกหัว หัวไปหัวเราะไหลเลย โอ้เราเข้าคอ สวัสดีค่ะคุณนกเล็กค่ะ
ใช่ค่ะเจ๊ค่ะวันนี้น้องเจก็จะมารีวิวรักษาปากต้องอ้างอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> มันเป็นเครื่องกระชับหน้าเขาว่างั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะมันเป็นรูปปากด้วยค่ะ นี่
น้องเจขอจับหน่อยนะคะ
โอ้มันเป็นยางนิ่มๆนะ
นี่
นี่มันเป็นปากแบบนี้ นี่นะคะถูกใจลองจับดู ทำไมอ่ะเนี่ยปากเวลาหุบปากมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ บอกมันเป็นเครื่องกระชับหน้ามันจะกระชับหน้ายังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
ลองดูค่ะแม่
ใช่ไหมมันเป็นเครื่องกระชับหน้าใช่ไหม
เขาเขียนในเว็บแบบเป็นอย่างนั้นนะ
อ้วนอ้วนออกมากเลยอ่ะ อ้วนออกมากมันก็หักว่าอะไรอ่ะก็อ้วกหัว มันจะอ้วกอยู่แล้วว่ามันโก่งคออยู่ตลอดเวลา
ขอลองหน่อยค่ะน้องเจขอลองหน่อย
วิเด็กใส่ได้เหรอลูก ลองดูลองดู
โอ้โห
ถูกใจ เอาแปะ มันต้องอมเข้าไปข้างในอู้แต่แบบ ถูกใจปากเล็กไปอะลูก
โอ้ ยนอดีดูดู
เดี๋ยวขากรรไกรค้างลูก ถ้าหนูใส่เข้าไปมันเดี๋ยวมันใหญ่เกินไปมันจะขากรรไกรค้าง
โอ้
อ๋อ
ไม่ใส่อย่างเดียว
แม่ลองใส่ อ๋อ เออเอออ้าปาก เอออ้าปากมากๆเลยอ่ะ เออก็เออเหลือเอออ้ากว้างมากเออ มันก็พูดว่าเขาเหลือ หัวไปหัวเราะไหลเลย โอ้เราเข้าคอ น้ำลายยืด ลมเข้าคอถูกใจหัวเราะใหญ่ โอ้โห มันจะกระชับหน้ายังไงคุณเราเลยไม่เข้าใจเลยค่ะว่ามันจะกระชับหน้ายังไงแต่มันแบบอ้าปากแบบกว้างมาก
หนูจะขอลองหน่อยค่ะ ต้องลองอย่างนี้เนาะ
อ่ะ จะได้ไหมอะลูก
อร่อยมากเลย ขอลองเหมือนแม่หน่อย
ขอลองเหมือนแม่เหรอลูก
แม่
มันเข้าไปไม่ได้มั้งลูก <laughs> ลองอีกที
แม่ลองเยอะๆนะ
โอ้โหมันอ้าปากกว้าง สวยนะคะ ปากสวยนะคะ ปากสวยมากเลยนะคะเนี่ย หัวกันหัวแล้วก็ปากแล้วก็อ้วก มันโก่งขอดูสิน้ำตาไหลเลยอ่ะมันแบบเหมือนจะอ้วกเลยมันแบบ เหมือนจะอาเจียนอ่ะมันอ้าปากกว้างแล้วมันก็แบบเมื่อยกรามมาก <laughs> โอ้โหปวดปากมากเลยค่ะมันเมื่อยกรามอ่ะ เดี๋ยวขากรรไกรค้างอ่ะลูก อ่ะ อ่ะหนูอยากลองคาบเหรออ่ะนิดนิดหน่อยหน่อย อ่ะเข้าไปอีก อ่ะเอาเข้าไป อ่ะอ้าปาก อ่ะ
เอามือออกมือออกมือออก
<laughs> ต้องกัดไว้
โอ้คือกูกูกู
<laughs>
โอ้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 
อุ๊ย
โอ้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 
โอ้ยปวดปากโอเคพอแล้วเนาะโอเคอ่ะโอเคค่ะ <laughs> ก็ตลกมากเลยไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องบริหารหน้าได้ยังไงนะคะเพราะมันเมื่อยกรามมากมันต้องอ้าปากกว้างมากเลยค่ะโหแถมมันโก่งคอมันเหมือนจะอาเจียนตลอดเวลาเลยค่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กนะคะได้ทาง YouTube แล้วก็
แป๊ บนึง <laughs> หนึ่งอ่ะทำปิดตาไว้นะปิดตาจุ